ดิฉันชื่อวรรณีชัชวาลทิพากรนะคะ เพิ่งได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ภาพถ่ายปี สองห้าหกสี่ เป็นพยาบาลประจำการอยู่ที่สภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แต่ระหว่างที่เราทำงานพยาบาลอ่ะ พอเราจบปีสองหนึ่งเสร็จสองห้าสองหนึ่งเสร็จ สิ่งที่เราทำก็คือเราออกถ่ายภาพเลยมีกล้องเล็กๆหนึ่งตัวแม่ซื้อให้หนึ่งตัวเป็นกล้องคอมแพคเป็นกล้องฟิล์ม แล้วก็ถ่ายถ่ายเพื่อนๆพี่ๆมาตลอดหลังจากนั้นเราค่อยๆเปลี่ยนเป็นกล้องใหญ่กล้องหนึ่งสามห้า เอส แอล อาร์ หนึ่งสามห้า ก็มีมาเป็น Nikon Nikon Canon Leica Hasselblad หนึ่งสองศูนย์พวกนั้นเราจะใช้มาจนกระทั่งถึงดิจิตอล ก็ถ่ายอย่างทำอย่างนี้มาตลอดแล้วเราเราทำเนี่ยเราเอาการถ่ายภาพของเราไปประกอบกับงานวิชาชีพงานพยาบาลเพราะงานพยาบาลของเราก็ไปสอนเรื่องการ การปฏิบัติตัว ก่อนและหลังผ่าตัดแล้วก็ทำเรื่องเอ่อโครงการวิจัยโรคเอดส์เป็น presentation แล้วก็พวกนั้นทำเป็นสไลด์ด้วยตัวเองหมดเลยนะเป็นฟิล์ม แล้วก็ทำมาเรื่อยๆโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นี่เราก็ ช่วยเหลือมาตลอด นะคะเคยสภากาชาดไทยเคยทำตึกอนุรักษ์ ภายในโรงพยาบาลเพราะตึกนั่นตึกสวย เราก็ถ่ายทั้งที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็ที่สมเด็จพระศรีราชา ก็วิ่งถ่ายจนครบแล้วก็ทำเป็นกล่องที่ระลึกไม้ขีดไฟซึ่งสมัยนั้นก็นิยมมากเป็นกล่องไม้ขีดไฟเป็นที่ระลึกในงานกาชาด ได้สมัครไปเรียนกับอาจารย์ภูลเกตจำรัสศิลปินแห่งชาติภาพถ่ายคนแรก ก็ได้ความรู้ ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นปีสองห้าสามหนึ่งเราก็เลยเอารูปต่างๆเหล่านั้นที่เราไปถ่ายรูปมาก็มาทำรูปมาภาพขาวดำเป็นได้ถ้วยพระราชทาน ประเภทภาพขาวดำจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะแล้วก็พวกสไลด์สีก็จะได้เป็น ถ้วยพระราชทานของ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระยศวันตอนนั้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็คือค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆตรงนั้นเป็นยุคฟิล์มจนกระทั่งต่อมาก็ เราก็ค่อยๆมาจนกระทั่งกลายเป็นยุคของดิจิทัล การสอนของเราไม่ได้สอนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยแต่เราจะไปเน้นเรื่องของการเสริมวิชาพิเศษนะคะเช่นหยุดเทอมหยุดเทอมหรือไปเข้าโครงการพิเศษของกระทรวงเนี่ยเราสอนเด็กที่ต้องการความรู้ตรงเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วในมหาลัยก็จะให้เฉพาะเด็กที่เข้ามาเรียน แต่อันเนี้ยเด็กๆทุกคนก็จะได้ จากเราหมดเพราะเราจะสอนแบบพื้นฐานเราจะแต่งให้ดูว่าที่ดีและไม่ดีเนี่ยมันแก้ได้ตรงไหน อันเนี้ยซึ่งเป็นหลักสูตรที่ยาก เอ่อคือเราชอบเราเป็นคนชอบแสงธรรมชาติเนี่ยเป็นแสงธรรมชาติเลยนะแสงจัดอะไรอย่างเงี้ยมีถ้าใช้ก็อย่างมากแค่นี้ ซึ่งแต่น้อยมากเราใช้แสงธรรมชาติเช่นถ่าย โบสถ์ เราก็ใช้ทีเปิดปิดประตูเปิดหน้าต่าง นะคะอันเนี้ยก็จะเป็นวัฒนธรรมและที่ชอบมากคือ ศิลปะ เกี่ยวกับ วัดวิวที่ชอบมากคือวิวพาโนรามาการได้ศิลปินแห่งชาติเนี่ย เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้หรอกมีพูดตรงว่ามันยากอะ ด้วยเหตุผลต่างๆที่กรรมยากมากเลยแล้วงานเราก็ไม่ใช่งานแบบ โดดเด่นจนแบบสูง โด่งเป็นเครื่องเป็นไอดอลอะไรอย่างนั้นแต่งานเรามีเยอะแยะเลยเราทำให้กับ คนระดับล่างคนที่บางคนเขาไม่มอง แต่เรามองชีวิตนั่นนะชีวิตของวันนี้เนี่ย เป็นคนชอบเดินทาง ชอบเอ่อเรียนรู้ เรียนรู้เสร็จแล้วเราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพก็เหมือนกันเมื่อไหร่ที่เดินทางขอให้มีกล้องอยู่ในมือ กล้องอะไรก็ได้ ไม่เกี่ยงเลยมือถือ ก็ได้ ทุกอย่างแล้วก็เห็นอะไรก็ให้รีบถ่ายไว้เพราะว่า มันเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลยนะในสองนาทีสามนาทีนั้นไม่เหมือนเดิมละเพราะฉะนั้นให้ถ่ายไว้ก่อนและอย่ามัวแต่หวงประหยัดเอาแฉะเดียวอะไรเงี้ยพยายามถ่ายไว้แล้วไปเลือกทีหลังมันจะได้เปรียบเราจะได้เรียนรู้นะพอเรียนรู้เสร็จปุ๊บเราก็จะความรู้ตรงเนี้ยไปบอกเพื่อนเราบอกเออถ้าถ่ายอย่างนี้ควรอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยนั่นคือการแบ่งปัน